ถ้าจะพูดถึงโควิดในขณะนี้ท่านผู้ชมนะก็คงหนีไม่พ้นสายพันธุ์โอไมครอนเขาบอกว่ามันดูน่ากลัวตรงไหนนะมันดูน่ากลัวตรงที่ว่ามันมีการกลายพันธุ์เนี่ยถึงห้าสิบจุดบนสามสิบสองตำแหน่งในส่วนของสไปค์โปรตีนท่านผู้ชมนะซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ที่มากที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเขาบอกว่ามันอันตรายคาดว่านะมันน่าจะอันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดลต้านะเดลต้าเนี่ยมีการกลายพันธุ์ประมาณสักสิบหกตำแหน่งและคาดว่าสามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันเนี่ยหรือวัคซีนได้ดีขึ้นขณะนี้เนี่ยพบว่าการระบาดนี้เนี่ยมันไปแล้วในหลายประเทศแต่ยังไม่พบในประเทศไทยไปที่ดอกเตอร์เองเจลิกโคเอสซีนะท่านผู้ชมนะเขาเป็นประธานสมาคมแพทย์แห่งแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะที่ออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของโอไมครอนนะเขาให้สัมภาษณ์กับเทเลกราฟว่าอาการของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันแตกต่างและไม่รุนแรงจากที่เคยรักษามาเนี่ยดูมันไม่รุนแรงเขาบอกอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะเธอมีผู้ป่วยเนี่ยในการรักษาเนี่ยประมาณสักยี่สิบราย ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีนแต่อย่างใดซึ่งอาการของสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยไม่มีผู้ป่วยคนใดที่สูญเสียการรับกลิ่นหรือรับรสนะท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยที่เป็นเดลต้าเนี่ยก็ลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่ได้กลิ่นแต่โอไมครอนณขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าสูญเสียพวกนี้ไปจมูกยังรับกลิ่นได้ดีลิ้นยังรับรสได้ดีแต่แต่จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อและรู้สึกอ่อนล้าอาจจะรู้สึกไม่สบายเนี่ยเพียง หนึ่งถึงสอง วันมีอาการไอเล็กน้อยแต่ไม่มีอาการที่เด่นชัดนะและผู้ติดเชื้อบางคนก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านณขณะนี้คุณหมอเขายังยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยที่เป็นเด็กหญิงอายุประมาณสักหกปีเธอมีอุณหภูมิร่างกายและอัตราเต้นของหัวใจเนี่ยที่สูงมาก แต่เมื่อติดตามผลเนี่ยนะในอีกสองวันต่อมาเธอกลับมีอาการดีขึ้นมาก ซึ่งผู้ป่วยทุกรายของเธอเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแต่ก็มีความกังวลถึงกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคอื่นร่วมด้วยนะเช่นเบาหวานและโรคหัวใจเป็นต้นก็เป็นอาการเบื้องต้นเป็นอาการคร่าวๆนะสำหรับคนที่กังวลเรื่องของโอไมครอนมีรายงานเพียงเท่านี้ณขณะนี้ท่านผู้ชมแต่สบายใจได้เปราะหนึ่งณขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเหมือนเดิมสวมแมสสองชั้นเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆถ้าคุณอยู่ในห้องแอร์ทำงานร่วมกับคนเยอะๆก็ทุกหนึ่งชั่วโมงก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศสักห้านาทีเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าเผื่อมันมีเชื้อโควิดอยู่เนี่ยมันจะได้ออกไปข้างนอกไปตายข้างนอกนะคนข้างในอาคารจะได้ไม่ต้องสูดเข้าไปจะได้ไม่ต้องติดเชื้อประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปตั้งสติกันดีๆนะครับนะดูแลตัวเองสำคัญที่สุดไม่ว่าเชื้ออะไรจะมาสุดท้ายคุณก็ต้องดูแลตัวเองสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้